อ่ะเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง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 
นี่เพิ่งเริ่มเหรอ
เพิ่งเริ่มเอง นี่แค่เพิ่งเริ่มนะ
ไป
เออ นี่แค่เพิ่งเริ่มนะ หมายถึงพี่แอนกำลังบอกตัวเองว่านี่แค่เพิ่งเริ่มนะ
เพิ่งเริ่ม
เออ
ไหวไหม
เออก็กำลังเด
กำลังเด
ไหวสิไหวสิ
เออ
อ่ะแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ พวกเรา
ค่ะ
ดีฮะ
จาก True Fantasia ค่ะ
สวัสดีครับอีก
ค่ะ
ครับ
หนึ่งคนนี่
อ่ะ
ครับพวกเราจาก I am ครับผม
พวกเรา
พวกเรา
ไหนไหนไหนพวกเรา
ไม่ใช่ เรียกว่าเป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
นั่นน่ะสิไม่มีพวกด้วยมาครั้งนี้
เป็นตัวแทนของ
อ๋อเป็นตัวแท
เป็น
เป็น
I am
น
ตัวแทนครับสวัสดีครับผมนนทนนท์ครับ
มา
สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีค่ะเนสค่
เย้
เย
ะ
้
สวัสดีค่ะ แพนเค้กค่ะ
ไป
อ๋อ แอนเอฟหกค่ะ
ไม่เล่นเลยไม่กล้าเล่นเลยทีนี้
อืมไม่กล้าแล้วใช่ไหมดีนะเนี่ยอยู่ก่อน
สวัสดีครับเบนจิฮะ
เย้
จิระโรจน์ครับ
อ่า
โอ้ย
เบนจินะ
อืม
อืม
อ่ะใคร
เราก็
ใครอยู่ฝั่งนี้นะใครอยู่ด้านนู้นนะครับผมเดินมารวมกันมาสนุกกันได้นะครับลานด้านหน้านี้นะฮะ
มารวมตัวกัน ใช่ค่ะ วันนี้เรามีกิ่จกรรมเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเดี๋ยววันนี้เราจะได้เข้าไปดูบอลด้วยกันด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ
นี่
ชมมินิคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็ไปเชียร์บอลกันต่อด้วย
อ่า ใช่
ใช่
ถูกต้องฮะ
นี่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 มีอะไรผิดสังเกตไหม
ตรงไหนล่ะพี่สังเกต
ตรงเสื้อที่เราใส่
อ๋อ
เอ อ
อันนี้เรามีเรามีนางแบบ
อ่ะหันหลังเราหันหลังเรา
อ่ะ
มาด้วย
หันหลัง
หันหลังหันหลัง เสื้อที่เราใส่มีความสวยงาม
อืม เราจะหันหลังคุยกับคนเหรอฮะ
แล้วก็มีความเป็น เดี๋ยวดิให้เขาดูก่อนแป๊บนึง
ให้ให้ดูให้ดูให้ดู
อ่า
มีความสวยงามมีความเป็นของตัวเอง
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบเราตรงด้านนู้นเลย มีขายเสื้อมีขายของที่ระลึก แล้วก็สามารถสกรีนชื่อตัวเองลงไปได้ด้วย
อ๋อ
ว้า
รับเลยไหมรับเลยไหมรับได้เลยไหม
ดี
ได้เลย
เออ
รอรับได้เลยไม่ใช่ว่าสกรีนวันนี้แล้วอีกสองอาทิตย์มาเอานี่
ดีมาก
เออไม่เอาไม่มีไม่มีไม่มีใครเตะด้วยเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไม่ใช่ได้เลย ได้เลยได้เลยเออได้เลยนะ
เออ
ผ้าดีนะ
คะก็ นะผ้านิ่มมาก
ใส่ดูบอลแล้วก็ใส่ไปวิ่งออกกำลังกายได้ด้วย
ใช
เอ่อ
มากระบายเหงื่อ
เออเก๋ไก่แล้วที่สำคัญนะ ใส่แล้วเราจะได้มีความฮึกเหิม ที่จะได้เข้าไปเชียร์แบบ
อืม
อืม
ทีมข้างในเขาได้แบบมันๆนะ
จริงตอนแรกเนี่ย ตอนพักอยู่นะห่อเหี่ยวมากพวกเรา
ใช่
พอ
เออ
พอใส่
ใส่เสื้อเนี่ยดีมากเลยเนี่ย
ไปยัง เออ เห็นไหมล่ะ
เราเชื่อเนี่ย
เฮ้ย
เราเข้าใจน้องนะ
เออ
เออ
เพราะว่าบางทีเนี่ย
ไม่รู้แกไปเล่นตัวไหนมาเหมือนกันนะ
เออ นั่งรอนานไง
ใช่
พอได้ขึ้นเวทีปุ๊บมันเป็นยังไงนะ พอใส่เสื้อแล้วหนึ่งสองสาม
เป็นอย่างนี้ไง
เออมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
เออ น่าจะเป็นเกาที่ข้อเข่า
เดี๋ยว
เออ
อย่าแล้วนะพอแล้วเดี๋ยวเคสเคสเดี๋ยวเอวเคส
อ๋อไปเป็นที่เอวแทนอย่างนี้เหรอ
เคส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 
อ่า
เออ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 
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้เรามีแบบเพลงขนมาเต็มเลยเนาะ
อืม ถูกต้องไม่ใช่มีแค่เพลงเดียวแล้วกลับนะ
มาสร้างความสนุกใช่ จริง ๆ ก็จะกลับตั้งแต่เพลงนี้แหละแต่
อืม ทำไม
อ่า
พอเห็นเขาหน้าหน้าตาแบบระรื่นระรื่นเราก็แบบ
เออ
อ่าเดี๋ยวร้องเพลงเต็มๆให้เลยอย่างนี้เออ
อ๋อ มีความทิ้งไว้ทิ้งเผื่อไว้
มีความทิ้งไว้เออ
อ่า
ทำไมทำไมหน้าตาดูทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะ
เออ
เออ
ไหนพึ่ง
นั่นน่ะ
ฉันพโนเองไง
อ๋อ
ต้องถามเขา อยาก
เออ
อ่า
ดูมินิคอนเสิร์ตต่อไหมคะ
เบาไปคุณพี่ขา
อ่า
ชอบ
ขอขออีก
อยากดูมินิคอนเสิร์ตอยู่ไหมคะ ด้านหน้านี้ต้องให้เกียรติเขานะ เพราะว่าเขาอายุอานามเนาะ
อืม
เราก็ต้องแบบว่า
เออ
เออ ต้องให้เวลาเขาแป๊บหนึ่งค่อยๆจูน
บัตรห้าพันแปดนะ
เออบัตรห้าพันแปด
เออ
อย่าเออ
นี่ไงต้องมีโซนนั่งพักพิง
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็จะมีโซนยืนขึ้นมาหน่อยทั้งด้วย
เออ
ถูก
ไว้ไว้แดนซ์
เอ
เอ
เออ
อ
อ
แต่แต่เรามาด้วยกันเราสามารถสนุกด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
รักมาก เออ ไปสนุกกันต่อดีไหม
ดีค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ไหนๆก็ พูดเองแล้วนะฮะเกริ่นเองแล้ว
ค่ะ
ขอเชิญคุณพี่ร้องต่อไปเป็นเพลงถัดไปเลยดีกว่าเนาะ
ได้สิคะคุณน้อง ได้เลย
เดี๋ยวพวกเราไปอ่าซับซับเหงื่อ
ไปเติมนะ
ไปเติมน้องเติมหน้า
ไปฟิตปรับหุ่นอะไรอย่างงี้นะแล้วเดี๋ยว
ถูกต้อง
เออ
เราค่อยมาเต็มที่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอนเปิดนำไปก่อนแล้วกันนะ
โอเคพี่แอนล
ได้ค่ะเดี๋ยวฝากเวที
โอเค
องพี่แอนลองเปิดเข้าตัวเองพี่แอนลองเปิดเข้าตัวเอง
นี้ให้กับพี่แอน
Ladies and gentlemen,
โอ้ย
เออ
please welcome
เย้
Pancake
โอ้ยไปแล้ว
เออ
อ่ะมาสนุกกันต่อเลยค่ะ วันนี้หยิบซิงเกิลแรกที่เป็นลูกทุ่งมาฝากกัน ใครที่ชื่น